สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมโบ๊ทนะครับในช่อง MALONGDO และตอนนี้นะครับเราก็มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำให้กับทุกๆคนนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวพัดลม ZOLELE นะครับผมเป็นตัว Hack Hanging Neck Fan ก็คือเป็นตัว พัดลมคอนะครับอ่าเป็นพัดลมคอตัวนี้มีให้เลือกถึงสี่สีด้วยกันนะครับผมอ่ะพัดลมตัวนี้นะครับก็หยิบมาโห packing packing packaging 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 ของเขานะครับ ก็จะมีบอกด้านหน้านะครับ ก็คือนี่นี่เลยนะครับ ด้านหน้าของเขาก็จะมีบอกว่าเนี่ยมีทั้งหมดสี่สีตอนนี้นะครับ ด้านข้างจะบอกว่าตอนนี้เราได้สีอะไรนะครับ แล้วก็ทางด้านข้างถัดมานะครับ ก็จะมีบอกอ่าเป็นฟังก์ชันของเขานะครับ คืออันแรกนี่คืออ่าเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าสามารถอิสระในการใช้งานนะครับ ก็คือสงสัยน่าจะบิดได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าพกพาง่ายนะครับและอันที่สามก็บอกว่าสามารถใช้ได้นานก็ประมาณ ห้าหก ชั่วโมง นานมากอึดอึดสุดๆอ่าแล้วสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าสามารถเก็บได้มีกล่องเก็บนะครับ สามารถเก็บได้นะครับอ่าโหภาษาเกาหลีด้วยนะ เหมือนอ่านออกเปล่าครับ ใช้ Google Translate แปลมาก่อนแล้ว <laughs> เอาละครับผมงั้นในวันนี้เราจะมาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ เจ้าโซเล่ตัวนี้ไปกันเลย มาทุกคนเราจะแกะดูกันอ้าวเปิดมานะครับ อย่างแรกเลยเราจะเจอนี่ก่อน นี่ครับทุกคนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้สายชาร์จนะครับ ดูตัวถัดไปกันก่อน พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วยังนี่เขาใส่ให้มาแบบนี้เลย นี่คือเขามีเคสกันกระแทกให้ด้วย โอ้ย สัมผัสแล้วแบบรู้สึกเป็นเหมือนหนังนิ่มๆอ่ะ แต่ก็แข็งแข็งแรงอะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูนี่ก่อน นี่ ด้านในมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเราจะได้คู่มือมา แต่ว่าคู่มือเนี่ยมันจะเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลยนะครับ เราน่าจะไม่ต้องอ่านมันก็ได้นะ ถ้าเราอ่านมันไม่ออก ถ้าเราอ่านมันไม่ออก
ถ้าเราอ่านมันไม่ออก
มันก็เหมือนมีบอกแค่ว่าประมาณเหมือนด้านข้างฟังก์ชันอะไรเงี้ยนะครับ ที่ให้เรารู้ แล้วก็มีปุ่ม on off มีบอกแหละครับ แต่ว่าเราน่าจะอ่านไม่ออก แต่ว่ามันเรียนรู้เองได้ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมๆกัน นี่นะครับ ทุกคนครับมาเรามาแกะพร้อมกันนะครับ นี่ปึ๊บ อ่า นี่ พอแกะมานะครับ ด้านในก็จะเจออย่างนี้ก่อนเลย มีถุงพลาสติกห่อก่อน นี่ดูเคส ดูเคสเขากันกระแทก ค่อนข้างหนามาก เนี่ย อันนี้ก็ออกแบบมาให้มันเป็นเข้ารูปทรงของตัวพัดลมนะครับ อืม นี่นะแทน นี่นะครับ โอ้ ดูไฮโซมาก นี่ อ๋อ นี่ไงที่เขาหมายถึงว่าพับเก็บได้ เนี่ยเราสามารถใช้เสร็จปุ๊บ นี่นะ จะใช้ก็ม้วนออกมาตามระยะคอได้เลยนี่ นี่จะบิดยังไงก็ได้นะครับ ตามรูปคอได้เลยนะ นี่นะครับ ด้านข้างนี่เขาก็จะมีระบุให้นะครับ ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา นี่นี่ครับ นี่จะมีตัว R ตัว L อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ R กับ L นี่เห็นไหมครับ มี R L อยู่ ก็คือ left right อ่า แล้วก็ใส่ปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะเป็นปุ่มเปิด เปิดปิดเครื่อง แล้วก็ไล่ระดับลมอะไรประมาณนี้ เรามาลองดูกัน นี่ ตัวนี้เป็นตัวไอตัวที่แบบให้ลมออกเนี่ย มันจะอยู่ด้านนี้นะ ทุกคน ด้านข้างนี่จะเป็นตัวปล่อยลมนี่ ตรงนี้เลย อ่า ผมจะให้ลมมันเป่าเข้างี้ ชึบ มาลองพร้อมกัน นี่ ก็เย็นแล้วนะ นี่แค่ประมาณเบอร์สองหรือเบอร์อะไร เมื่อกี้เบอร์ เบอร์หนึ่งเปิดไปแล้ว อันนี้คือเบอร์สุด เบอร์สาม ฟังจากเสียงแล้วก็ ก็ดังแต่ก็ไม่ดังมาก เออ เย็น เย็นคอเลยครับ หนาวคอเลย เออ เย็นนะ เย็นครับ อืม เดี๋ยวลอง ลอง ลองปรับดู อ๋อ ตรงนี้มันเหมือนพัดลมทั่วไปที่แบบดูดอากาศเข้าไปใช่ไหม แล้วก็มาเป่าออกนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย มีอีกเบอร์ นี่คือเทอร์โบเลยอะ เสียงก็ค่อนข้างดังนิดนึงอันนี้ แต่ก็เย็น ถ้าแบบเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องการพัดลมคือมันไม่ได้อะไรมาก อันนี้ถ้าอยู่ข้างนอกก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดังนะครับ อืม โอเคนะ เย็นสบายมาก จะปรับยังไงก็ได้ เป่าตรงไหนก็ได้นะ อืม ไหนลองดูดิ ทำไงได้บ้าง เนี่ย เอ้ย ขึ้นมาได้อยู่ เนี่ย ครับ มันเป็นรูปแบบของความอิสระของไอ้ตัวนี้เลย มันเป็นเหมือนแบบลวดที่แบบสามารถแข็งตัวได้อะ อ่า เย็นสบาย น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ โอเคนะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีเลยนะครับ มีทั้งหมดมี อ่า เดี๋ยวเราดูกัน มีให้เลือกก็มีสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีครีมนะครับ สีเขียวและสีขาว อ่า ตามรูปเลยนะครับ อืม เย็นสบาย โอ้ เป็นพัดลมที่น่าสนใจมากๆนะครับผม อืม นะ อ่า อ๋อ อันนี้มันก็จะแบบ พอเราเปิดลมอ่ะ มันก็จะเป็นการไล่ระดับสี่ระดับ ก็คือเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ แล้วลงมา สาม สอง หนึ่ง ขึ้นไป สอง สาม สี่ มันจะวนสามครั้ง กดสามครั้ง มันจะวนลมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราจะปิดก็คือกดตรงนี้ที่เดิมค้างไว้ ปึ๊บมันก็จะดับอ่าใช้งานง่ายมากๆครับ ก็แค่นี้ก็ชาร์จแบตแล้วก็เอามาใช้นะครับ แล้วก็เก็บใส่กล่องมีพกพาได้ง่ายนะครับผมรับรองปลอดภัย ใช้งานดีคุณภาพโอเคครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ครับผมถ้าใครชอบเจ้าตัวพัดลม Neck Fan ตัวนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Lazada Shopee นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MALONGDO ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ